ซอยงานครับเราเรียก job breakdown sheet ทำไมต้องทำใบซอยงานเอ้าจะได้สอนงานเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆอ่ะ สอนรวดเดียวยาวๆเลยมันจะจบไหมอ่ะ ไม่ใช่มันจะจบอย่างเดียวนะมันจะจำได้ไหมล่ะ ถ้าสอนเป็น งานย่อยๆย่อยๆสอนเป็น process ย่อยๆมีเครื่อง3เครื่องที่ต้องสอนให้ทำสอนให้ทำทีละเครื่องทีละครึ่งเครื่อง มันจะได้จำได้ โอเคไหมครับ ดังนั้นในหนึ่งคนเนี่ยอาจจะสอนหลายเรื่องไม่ได้สอนเรื่องเดียว อาจจะสอนหลายเรื่องนะครับเขาก็เลยต้องทำใบซอยงานออกมาเป็นเรื่องเรื่องไปโอเคไหมครับเตรียมสื่อการสอนแหละกำหนดแนวทางการประเมินน่ะจะประเมินยังไงอ่ะ จำได้ไหมตอนเช้าผมคุยฟังมีประเมิน2อย่างจำได้ไหมครับประเมินอะไรครับ1ประเมิน ความรู้2ประเมินทักษะจริงไหม ความรู้เกิดขึ้นไหมเกิดทักษะเกิดขึ้นไหมเกิดถึงระดับไหนจริงไหมครับ ดังนั้นต้องเตรียมแนวทางในการประเมินความรู้ประเมินความรู้ออกข้อสอบประเมินทักษะสังเกต โอเคไหมครับ สังเกตจะสังเกตตาเปล่าไหมใช่สังเกตตาเปล่าแต่ต้องมี checklist สังเกตไหม ก็ต้องทำ วันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูท่านเอาไปลองทำดูได้ตามนี้เลยโอเคไหมครับเดี๋ยวจะให้ลองทำดูด้วยนะครับ พอได้เนาะขั้นตอนเตรียมการสอนเสร็จแล้วก็ลงมือสอนครับ